มาติดตามกันครับหวยออกไปแล้ว นี่ครับเลข น้ำมนต์ลูกไข่ให้โชค ที่ผมลง YouTube ไป งวดวันที่1กรกฎาคม 2565 ไปติดตามดูได้ใน YouTube ครับ ที่ผมบอกว่า7นี่เป็น1นะ7นี่เป็น1ก็ได้ นี่ครับ เมื่อวานนี้ ก่อนหวยจะออกเมื่อวานนี้วันหนึ่งฮะวันที่30เลข7อย่างนี้ก็ได้แตกออกเองฮะไม่มีใครไปถูกนะฮะ แตกออกเป็นเลข1ผมก็บอกไปแล้วว่า7ตัวนี้ก็เป็น1เป็น1ได้ ก็ออกล่างครับก็เข้าล่าง61ฮะ61คนที่มาให้ทำน้ำมนต์ให้เนี่ย เขา มาเอาประจำฮะ จะทำน้ำมนต์ให้ประจำ เขาก็ไปเอาก็ไปซื้อถูกครับ61ครับ ไปซื้อถูก61ครับก็ขอโชคดีแต่ถูกไม่มากครับ20 30 บาท40 บาท นี่ครับ61แต่คนเอาไปจับนี่ก็แม่นจริงๆแต่ผมไม่ได้เล่นหรอกครับ ก็คือคุณกาญจนานี่ทำแล้วก็ลงใน YouTube แล้วก็ คนที่เขามาขอให้ทำให้นะครับเขามาเอาประจำและถูกประจำ เรียกว่าถูกเกือบทั้งปี คือไปจับเองนะครับเราจะไม่จับให้ นี่ครับแล้วก็จะดูสูตรของผมนะครับ สูตรของผมก็มี เพิ่งลงไป งวดนี้เหมือนกันงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ไปตามดูได้ครับสูตรของผมยังเข้าจังๆนะครับแต่ต้องไปจับคู่เองนะฮะ41761เข้าครับ มันจะมีตารางให้ครับตารางแนวตั้งกับ ตารางสี่เหลี่ยมนะฮะ ไปติดตามดูเดี๋ยวก็จะลงวันนี้เลยครับ วันนี้เอามาให้ดูครับว่า61ล่างนี่เข้าครับ แต่บนไม่เข้าบนไม่เข้า แต่มี7มี1อยู่แต่บนไม่เข้ามี3อยู่แต่ไม่มี4เอาละครับเดี๋ยวติดตามได้ครับติดตามได้เดี๋ยวผมจะลง ให้เรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลงของผมนะครับลงวันนี้ผมทำเสร็จแล้วจะลงให้เลย จะได้เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันแต่เนิ่นๆครับจะได้เอาไปวิเคราะห์กับเจ้าคนอื่น โอเคครับ